รัศมี ไทยเขียวขอมีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีกาทุกเมื่อเธอ ส่วนท่านที่สองคือคุณโยมพิชยาวัสรีนี่ก็ท่าน ทำบุญเห็นอยู่ที่ไปทำบุญตลอดเลยแต่ละวัดไหนมีงานกิจกรรมก็ไปช่วยตลอดเลยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุณโยมพิชยาวัสรีขอมีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญ
ถ่ายวิดีโอกับไฟภาพนิ่ง
เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีกาทุกเมื่อเธอ
ถ่ายเป็นวิดีโอ ซูมให้เห็นหน้าชัดๆหน่อยนะ
ส่วนท่านที่สามคือนางสาวนภัสพันธ์กงแก้วก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุณโยมนางสาวนภัสพันธ์กองแก้วขอมีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุ
อีก ประมาณนี้ ภาพนิ่งได้ด้วยนะ
วันนะสุขะพละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเธอ
ภาพนิ่งไปเป็นช็อตกรวดน้ำด้วยแล้วก็ช็อตแต่ละช็อต
ส่วนท่านที่ คุณโยม
อ่านไปแล้ว
คนเดิมเนาะอ๋อสาธุสาธุคือคุณโยม เพียรนางสาวพิมมดาบุญสุขเนาะถวายเด็กที่นี้แล้วมาถวายน้ำปานะอีกครั้งหนึ่งส่วนท่านที่ห้าคือนางสาวนพิชชาชาชุมพรนลินพิชชา ชาชุมพร มาทำบุญตักบาตรขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใจยินแปลงปกปักรักษา นางสาวนรินพิชชาชาชุมพรขอมีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเธอส่วนท่านต่อไปคือญาติธรรม อะไรเป้า
อรนุช
อรนุชเบ้า
เบ้าเงิน
เงินอีกท่านหนึ่งเป็นสะพานบุญมาทำบุญตักบาตรก็ขอบารมีหลวงพ่อ พระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุณโยมอรนุชเบ้าเงินขอมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเทินส่วนผู้สุดท้ายคือ คุณโยมคุณหมอรุ่งเรืองเศรษฐบดีพ่อแม่คุณโยมมาลัยเศรษฐบดี ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุณ หมอรุ่งเรืองเศรษฐบดีคุณโยมมาลัยเศรษฐบดีขอให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวา
ชันโตสัพพะโลโค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีคายุ
โก ภวะ
อภิวาทนาสีเลียสเนียจัง
พุท
ธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
วั
ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุน้องเนนเจเจเตรียมอาหาร นางมัจฉาให้หน่อย